ส่องตำนานเครื่องยนต์ลับ Honda 3 สูบ V ลูกผสม 4 จังหวะและ 2 จังหวะ ย้อนกลับไปที่งาน EICMA 2024 ค่ายปีกนก Honda ได้ทำการเปิดตัวเครื่องยนต์ต้นแบบสุดแปลกตาที่มาพร้อมกับ layout แบบ 3 สูบ V ซึ่งไม่มีให้เราเห็นบ่อยนักในมอเตอร์ไซค์ยุคใหม่ และถ้า layout ของลูกสูบที่ว่านี้ยังแปลกไม่พอ รถคันดังกล่าวก็ยังมาพร้อมกับระบบอัดอากาศไฟฟ้า e-compressor เสริมเข้าไปอีก แต่รู้หรือไม่ว่าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนค่ายปีกนกก็มีข่าวลือพัฒนาเครื่องยนต์แบบ 3 สูบ V ที่แปลกพอกัน พูดเปิดมาแบบนี้หลายคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าค่ายปีกนกเคยมีประวัติในการจัดจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ 3 สูบ V มาแล้วในยุคเก่าอย่าง MVX 250F และ NSR 400R แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคของเครื่องยนต์ 2 จังหวะ ที่อาจจะดูแปลกก็จริง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าหลุดโลกอะไรเมื่อเทียบกับยุคสมัยของมัน แต่ในช่วงปี 2003 สื่อจากญี่ปุ่นอย่าง Young Machine ก็เคยมีการพูดถึงข่าวลือของเครื่องยนต์ 3 สูบ V ปริศนา ที่ได้รับการพัฒนาโดย Honda และดูเหมือนว่าจะพัฒนาไปไกลแล้วด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับการผลิตออกมาจำหน่ายจริง ซึ่งเครื่องยนต์ลูกดังกล่าวจะมีรูปแบบการจุดระเบิดแบบ 4 จังหวะใน 2 สูบหน้า แต่ในสูบเดี่ยวที่อยู่ด้านหลังจะใช้การทำงานแบบ 2 จังหวะแทน โดยการเลือกใช้ layout แบบ 3 สูบ V นั้นจะทำให้มิติโดยรวมของตัวรถนั้นแคบกว่าการใช้เครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียงตามปกติ แน่นอนว่าถึงแม้เราจะทำแบบเดียวกันได้กับเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ V แถมยังมีจำนวนลูกสูบที่มากกว่า แต่การลดจำนวนลูกสูบที่ด้านหลังก็จะทำให้ช่วงขาของผู้ขับขี่นั้นแคบลง เพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานทั่วไป ทั้งยังช่วยลดความร้อนสะสมได้ด้วย แต่สิ่งที่ทำให้เครื่องยนต์ลูกดังกล่าวมีความโดดเด่นมากที่สุด คือการที่ 2 สูบด้านหน้าจะใช้การจุดระเบิดแบบ 4 จังหวะ ในขณะที่ 2 สูบด้านหลังจะใช้การจุดระเบิดแบบ 2 จังหวะ ซึ่งวิธีดังกล่าวสามารถรวมจุดเด่นของเครื่องยนต์ทั้ง 2 แบบเข้าไว้ด้วยกันได้ เช่นการที่ 2 ลูกสูบที่ด้านหน้าสามารถสร้างแรงบิดได้ในรอบต่ำมากกว่าการใช้เครื่องยนต์แบบ 2 จังหวะตามปกติ แต่การจุดระเบิดในทุกรอบเครื่องยนต์ของเครื่องยนต์แบบ 2 จังหวะ ก็ช่วยสร้างแรงม้าเสริมได้ในรอบสูง ส่วนการเปลี่ยนไปใช้เสื้อสูบและฝาสูบแบบเครื่องยนต์ 2 จังหวะยังช่วยลดขนาดของเครื่องยนต์ในช่วงขาของผู้ขับขี่ลงได้อีก อ่านมาถึงตรงนี้แล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากเห็นเครื่องยนต์ลูกดังกล่าวถูกนำมาใช้งานจริง แต่พวกเราที่อยู่ในยุคปัจจุบันก็ทราบกันดีว่าเรื่องดังกล่าวไม่เคยเกิดขึ้น เช่นเดียวกับข่าวลือและรถต้นแบบอีกมากมายในวงการยานยนต์ เราก็ได้แต่หวังว่าเครื่องยนต์แบบ 3 สูบ V พร้อมระบบอัดอากาศ e-compressor ลูกใหม่ของ Honda ที่ได้ทำการเปิดตัวไปในงาน EICMA 2024 นั้นจะถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้งานจริงในอนาคตอันใกล้ และไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิดที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เราฝันเล่นเฉยๆ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย